สวัสดีครับ สวัสดีครับ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราที่คู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่คงไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ
แค่มีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะนานแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงไป ที่เธอคนเดียว จนตาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผม DOME จารุวัฒน์ครับ
ผมกันนภัทรครับ
ครับผมวันนี้สวัสดีท่านผู้บริหารไทยรัฐวิทยาทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวมูลนิธิไทยรัฐทุกคน
ครับ ใช่ครับแล้วก็แฟนๆที่น่ารักทุกคนด้วยวันนี้
วันนี้ดีใจมากๆน่ารักมากนะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
เป็นการร้องเพลงที่ต้องบอกว่าร้องไปถ่ายรูปไป
น่ารักมากอบอุ่นมาก
ครับ ขอบคุณมากจริง
ครับผม
ๆนะครับอ่า
อ่า
โอเค
ครับ
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับ
เรามีอีกสองคน
อีกสองคนเลยเหรอ
เป็นสองในสี่โพธิ์ดำของเรา
เพราะวันนี้เรามากันแบบสี่โพธิ์ดำเนาะ
ถ่ายรูปครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อบอุ่นมากจริง
เอาละครับผมผมเชื่อว่าแต่ละคนอยากแดนแล้วตอนนี้
อ่า
ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
เป็นเวลาแดน
อยากแดนกันหรือยังครับ
พร้อมไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับพี่แก้มและตั้มเลยครับ
ตั้มครั บ